สวัสดีครับมาพบกับช่อง Arjak90s นะครับ วันนี้วันที่15มิถุนายนนะครับจะพามาขอเลขเจ้าแม่งูนะครับเจ้าแม่งูจงอางพระรามสองนะครับ เดี๋ยวเราจะมาเสี่ยงซิมซีกันนะครับและเดี๋ยว ก็เอาไว้เป็นแนวทางแล้วกันนะเพื่อนๆนะคลิปนี้สั้นหน่อยนะครับเน็ตมันไม่แรงนะเดี๋ยวโหลดให้ดูกันไม่ทันนะครับ ก็เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะเดี๋ยวขอเจ็กไหว้เจ้าแม่งูจงอางแป๊บหนึ่งนะครับ นี่ครับ เอางี้กันเลยนะครับ เลขแรกครับ0ครับ เลขที่2ครับ5ครับ เลขที่3ครับ1ครับ ก็สำหรับคลิปนี้ฝากไว้เท่านี้นะครับเป็นวิจารณญาณนะครับก็เป็นแนวทางนะครับไม่ได้แนะนำไม่ได้ส่งเสริมนะครับแต่เผื่อมีโชคมีลาภนะครับก็มา ไหว้เจ้าแม่งูกันได้นะครับผมที่ถนนพระรามสองนะครับสำหรับคลิปนี้เท่านี้ครับสวัสดีครับ